เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes นะคะ วันนี้เสนอตอนพัฒนาศักยภาพเครือข่ายทหารผ่านศึกค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
การอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคคลของหน่วยงานและทหารผ่านศึกประจำปีงบประมาณ 2566 เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 พลเอกสันทัศน์ นันทิภาคหิรัญ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นประธานเปิดการอบรมณจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่บุคลากรขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และแกนนำเครือข่ายทหารผ่านศึกจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศรับทราบถึงแนวทางการดำเนินงานในปี 2566 โดยมุ่งเน้นให้ทหารผ่านศึกมีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาประเทศของทหาร ซึ่งในโอกาสนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้นำเครือข่ายทหารผ่านศึกเข้าชมการทำการเกษตรตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ณศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้แก่การเพาะเห็ดหลินจือแดงในถุงพลาสติกโดยใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นเช่นสูตรอาหารวุ้นเลี้ยงเส้นใยเห็ดจากมันฝรั่งสูตรข้าวฟ่างและสูตรขี้เลื่อยสำหรับเพาะเลี้ยงในถุงพลาสติกนอกจากนี้ยังให้ความรู้ถึงการเพาะเลี้ยงแหนแดงเพื่อใช้ประโยชน์ในการเป็นอาหารสัตว์และเป็นปุ๋ยธรรมชาติที่มีแร่ธาตุอาหารสูง จากนั้นชมสาธิตการขยายพันธุ์มะนาวโดยวิธีการเสียบยอดซึ่งจะทำให้ได้ต้นมะนาวที่มีอายุยาวนานขึ้นแข็งแรงทนต่อโรคและแมลงซึ่งเกษตรกรก็สามารถเก็บผลผลิตได้ยาวนานขึ้นนั่นเองครับ
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะได้ทำคนละหนึ่งต้นนะครับ พอเราตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ พอแล้วเนี้ยเราคำดูนะครับ มันจะสั่นรีบๆทิ้งใบไว้ได้ประมาณ5-6ใบแบบนี้นะครับ
นะครับวันนี้ได้มา อบรมศึกษาดูงานนะครับนอกพื้นที่นะครับของหน่วยงานองค์การทหารผ่านศึกก็ทาง ศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนนะครับตามพระราชดำรินะครับได้จัดฝึกอาชีพนะครับการขยายพันธุ์มะนาวนะครับแล้วก็ ดู การส่งเสริมอาชีพเรื่องการเพาะเห็ดเห็ดนางฟ้า เห็ดลิ้นจือนะครับก็เป็นที่สนใจนะครับได้นำไปต่อยอดในการอาชีพของทหารผ่านศึกแล้วก็ พี่น้องในชุมชนนะครับเราจะได้นำความรู้ความสามารถตรงนี้นะครับไปต่อยอดเพื่อ กลับไปพัฒนาส่งเสริมกลุ่มเครือข่ายของทหารผ่านศึกดีใจนะครับที่ทางหน่วยงานได้นำสมาชิกทหารผ่านศึกนะครับได้ออกดูงานก็อยากจะให้ทางหน่วยงานทหารผ่านศึกนะครับได้มีโครงการดีๆนะครับแล้วก็เพิ่มระดับเป็นปีละ2 ครั้ง 3 ครั้งก็ดีนะครับเพื่อจะส่งเสริมอาชีพให้ กับทหารผ่านศึกนะครับได้มีอาชีพที่มั่นคงนะครับ
ความภาคภูมิใจในวันนี้นะครับที่ได้มารวมตัวกันนะครับ ศึกษาเรียนรู้แหล่งพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 นะครับ พวกเรา ตระหนักดีในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ ศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำไปสร้างอาชีพให้กับ เหล่าทหารผ่านศึกในพื้นที่ครับ
เพราะว่าเราจะได้เอากลับบ้านได้
ผมเองนั้นก็อาชีพทำเกษตรอยู่แล้ว โดยมีโคกหนองนาและทำปุ๋ย ดังนั้นมาในวันนี้ก็อยากจะมาหาความรู้เพิ่มเติม การไปดูงานถือว่าได้รับผลประโยชน์มากทำให้เราเนี่ยไม่มีความรู้เพิ่มเติม ในสิ่งที่เราขาดไป ดังนั้นผมคิดว่า น่าจะมีปีละครั้งยิ่งดีมากเลยครับ เพราะจะได้มีความรู้เพิ่มเติมและก็อยากจะให้ไปขยายไปหลาย ๆ จุด
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะความสามารถในการประกอบอาชีพให้แก่ทหารผ่านศึก โดยยึดหลักความพอเพียงในการดำรงชีวิตทำให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกนั้น สามารถดูแลตนเองและมีรายได้อย่างยั่งยืน ปลูกฝังการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็ง ในการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตลอดจนการมีส่วนร่วมกับชุมชน และหน่วยงานของรัฐด้านความมั่นคง ในการพัฒนาประเทศต่อไป